อ่ะโซเฟียมา โซเฟียมานี่แล้ว แล้ว มาโซเฟียเร็ว โอ้ย เก่งมาก เอารางวัลไป อ่ะโซเฟียกินอีกไหม กินอีกป่ะ แอะ <laughs> นี่คืออาการอิ่มอ่ะ เห็นป่ะ แล้ว อ่ะเห็นไหม <laughs> อ่านะอีก ทีเดียว <laughs> อันนี้คือการอิ่มครับ อ่ะเออเออดิ โซเฟียอ่ะ อ่ะ อ่ะ จะถ่ายหน้าตอนเขาอ้วก ไม่ทำซะแล้ว คว้ากล้องทีไรไม่ทำทุกทีเลย